สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ชาว Ragnarok Origin ทั้งหลาย วันนี้ก็จะมาแนะนำแผนที่ใหม่นะครับของ กิจกรรมเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอะจำชื่อไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมอันเนี้ย นะครับ หา ไอเทมของสัตว์เลี้ยงนะครับ หาเหรียญมาแลกนะครับ ก็จะมีแผนที่ใหม่ขึ้นมานะครับเป็นแผนที่นี้ จากเดิมที่เป็นแผนที่อันเก่าก็จะเป็นการ์ดเทมนะครับ วันนี้ก็จะเป็นอีกแผนที่หนึ่ง เราก็ลองเข้ามากันเลยนะครับ ก็จะโผล่อยู่กลางแมปนะครับ ก็เหมือนเดิม ตีบอสนะครับ หาตี mini boss ตี mini boss ตี monster ให้ขีดข้างบนมันเต็มนะครับเพื่อเรียกMVP ออกมานะครับ เมื่อตี MVP ของแผนที่แล้วก็จะได้รับรางวัลเป็น เหรียญหรือกล่องชุดสวมใส่นะครับชุดสวมใส่ของเนี้ย ของอุปกรณ์สวมใส่ของสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะมี Special Monster นะครับก็ ตีแล้วก็จะได้เหรียญนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกลางแผนที่นะครับกลางแผนที่ก็คือเป็นจุดของ MVP ประจำแผนที่นะครับที่จะเกิดนะครับ Monster ก็ monster ทั่วไป อ่ะเดี๋ยวเราไปตี monster เก็บเหรียญกันก่อนละกันนะครับ เหรียญเราสามารถเก็บ ได้วันละ 2,000 เหรียญนะครับ เนี่ยเหรียญอันเนี้ย เก็บได้วันละ 2,000 เหรียญนะครับเพื่อเอาไปแลกไอเทมนะ ต่อสัปดาห์ก็ 5,000 เหรียญนะครับ แล้วก็ตี mini boss ขอเรียกเป็น mini boss ประจำแผนที่แล้วกันนะครับ ก็ตีได้ 5 ตัวต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ MVP ของแผนที่ ก็ 3 ตัวต่อสัปดาห์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปตี monster ทั่วไปเก็บเหรียญกันก่อน กล่องอันนี้ก็รู้สึกว่าจะมีข้อจำกัดว่าเราจะต้องตี mini boss นะครับ ตี mini boss ผมขอตี monster ในแผนที่ก่อนละกันเพื่อเก็บเหรียญนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติม เราก็กลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ